4 เคล็ดลับของคนสำเร็จนะคะ ข้อที่ 1 นั้นก็คือนะคะ จงสร้างความมีระเบียบวินัยเนาะ เมื่อคุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัย รู้ว่าอะไรควรทำก่อนหลัง และอะไรคือความสำคัญในชีวิตของคุณที่คุณอยากจะทำคุณอยากจะไปให้ถึงนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีระเบียบวินัย เมื่อนั้นมันจะกลายเป็นนิสัยและกลับมาดูแลเราโดยอัตโนมัตินะคะ ส่วนข้อที่ 2 นั้นก็คือเขียนเป้าหมายในทุกๆวันเนาะ เขียนมันลงไปว่าคุณต้องการสิ่งไหน เขียนมันลงไปว่าคุณอยากจะทำอะไรนะคะ เขียนมันไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ เขียนไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะรู้เองว่าคุณนั้นอะไรคือสิ่งที่สำคัญก่อนหลังนะคะ ส่วนข้อต่อมาก็คือ เขียนการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนาะ ว่าสมมุติว่าตอนก่อนนอนเนี่ยคุณก็เขียนไปเลยว่าพรุ่งนี้คุณจะทำอะไร เพราะคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะนะคะ เรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังว่าพรุ่งนี้เขาจะทำอะไร พรุ่งนี้เขามีงานอะไรที่ต้องทำนะคะ เขียนไปเลยว่าคุณอยากจะทำอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้เขียนไม่ได้ กำหนดกฎเกณฑ์เลย มันก็จะบางทีมันก็จะไหลไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ดังนั้นคือเราจงฝึกเป็นคนที่ เขียนเป้าหมายเป้าประสงค์ของเรา ถ้าเราอยากจะไปถึงความสำเร็จได้แบบง่ายดายนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นั้นก็คือนะคะ ข้อที่ 4 นั้นคือในทุกๆวันนะคะ เมื่อหมดวันเมื่อถึงตอนเย็นหรือเมื่อนะคะก่อนคุณจะเข้านอน ถามว่าวันนี้คุณได้ทำอะไร เพื่อสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างออกไปหรือเปล่า นะคะ และทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าโอเคนะวันนี้ฉันทำดีมากเลย วันนี้ฉันได้ให้คุณค่ากับผู้คน แต่ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ดีพอเท่าไหร่ คุณก็จะต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ ว่าโอ้วันนี้ฉันทำได้ดีแล้วแหละมันเพิ่งจะเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นเอง แต่วันนี้มันสุดยอดละพรุ่งนี้ฉันจะเอาให้ดีกว่านี้พรุ่งนี้ฉันจะเก่งกว่าวันนี้นะคะ ดังนั้นคือนะคะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่ วันนี้นำมาฝากกันใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมไปทบทวนกันดูอีกครั้งหนึ่งถ้าเราอยากจะไปถึงเป้าหมายได้แบบง่ายได้ คุณต้องมีเคล็ดลับคุณสมบัติ 4 หลักง่ายๆนี้นะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ